สวัสดีค่ะนักเรียนป .4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูลัดดวัลย์ ทันรังกานะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 งานบ้าน งานบ้านที่นักเรียนจะเรียนในหน่วยนี้จะมีอยู่ 4 หัวข้อใหญ่ที่นักเรียนจะต้องรู้ทำให้เป็นและปฏิบัติให้ได้นะคะ หัวข้อที่ 1 คือ การดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว 2. การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ 3. มารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น 4. การใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ ตอนนี้เรามาดูหัวข้อที่ 1 นะคะ การดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวเป็นสิ่งของเครื่องใช้เฉพาะบุคคล ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพื่อป้องกันโรคติดต่อ ของใช้ส่วนตัวที่ใช้เป็นประจำ เช่น แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้า หวี แก้วน้ำ หมอน ผ้าห่ม สิ่งเหล่านี้เป็นของใช้ส่วนตัว เราจะดูแลรักษาอย่างไรให้สะอาด ปลอดภัยจากเชื้อโรคและไม่เป็นภาระของคนในครอบครัวนะคะ อันที่หนึ่งคือแปรงสีฟัน เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดฟันและช่องปากที่ต้องใช้ทุกวัน ถ้าดูแลไม่ถูกวิธีอาจเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคและส่งผลเสียต่อสุขภาพ หลังจากใช้แล้ว ล้างให้สะอาดทุกครั้งและเปลี่ยนแปรงใหม่เมื่อขนแปรงบานนะคะ อันที่สองผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้าและถุงเท้า ผ้าเช็ดตัวหลังใช้แล้วควรผึ่งให้แห้ง และซักอย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้ง ส่วนผ้าเช็ดหน้าเสื้อผ้าถุงเท้า หลังใช้แล้วซักทำความสะอาด ผึ่งแดดให้แห้ง พับหรือรีดให้เรียบร้อย แล้วแยกประเภทก่อนจัดเก็บเพื่อสะดวกในการหยิบใช้ ควรเก็บให้มิดชิดในตู้เสื้อผ้า ลิ้นชัก หรือกล่องมีฝาปิด เพื่อป้องกันฝุ่นละออง หัวข้อที่ 3 รองเท้า รองเท้าที่สวมใส่มีหลายประเภท เช่น รองเท้าแตะ รองเท้าหนัง รองเท้าผ้าใบ หลังใช้งานควรดูแลรักษารองเท้าตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ อันที่ 1 เคาะดินหรือฝุ่นละอองออกจากรองเท้าให้หมด 2. ทำความสะอาดรองเท้าแต่ละประเภทด้วยวิธีการที่ถูกต้องดังนี้ รองเท้าแตะล้างให้สะอาดแล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้ง รองเท้าหนังขัดถู ด้วยครีมขัดรองเท้าหรือน้ำยาขัดรองเท้า รองเท้าผ้าใบ ซักด้วยน้ำผสมผงซักฟอกและล้างด้วยน้ำเปล่า จากนั้นนำไปผึ่งแดดให้แห้ง 3. จัดเก็บรองเท้าเป็นคู่ๆในชั้นวางรองเท้า ตู้เก็บรองเท้าหรือบริเวณที่เก็บรองเท้านะคะ อันที่ 4 หวีเป็นของใช้ส่วนตัวไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นเพราะอาจติดเชื้อเหา เชื้อราหรือรังแคจากผู้อื่นได้ หลังใช้แล้ว ดึงเส้นผมออกจากนั้น ดึงเส้นผมออกทุกครั้งและล้างทำความสะอาดสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งโดยแช่หวีในน้ำอุ่นๆหรือ น้ำอุ่นผสม ยาสระผมประมาณ 15-20 นาที แล้วใช้แปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วขัดคราบสกปรกออกจากหวี จากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดเช็ดให้แห้งหรือทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนำมาใช้นะคะอันที่ 5 เครื่องนอนเช่นที่นอนหมอนมุ้งควรนำไปผึ่งแดดทุกครั้ง และซักทำความสะอาดผ้าปูที่นอนปลอกหมอนมุ้งผ้าห่มอย่างน้อยเดือนละ2 ครั้งเพื่อป้องกันไรฝุ่นซึ่งเป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้ 6 แก้วน้ำหลังใช้งานควรล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจานและน้ำสะอาด แล้วคว่ำให้สนิทก่อนนำมาใช้นะคะ สรุปการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวอย่างถูกวิธีเป็นการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บและช่วยให้ของใช้ส่วนตัวนี้ มีอายุการใช้งานยาวนาน จึงประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อใหม่นะคะ สำหรับคลิป แรกนี้ครูมีใบงานที่1นะคะเรื่องการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวมาให้นักเรียนแล้วนะคะนักเรียนน่าจะทำเสร็จกันหมดทุกคนแล้วนะคะ อย่าลืมเก็บรวบรวมไว้ส่งครูตอนเปิดเทอมด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย